ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตากดติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่โซน service นะครับ ฝั่ง service นะครับ อยู่ในส่วนของด้านหลังสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับรถนะครับที่กำลังรอปรับสภาพนะครับ แล้วก็นะครับกำลังรอส่งมอบนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Commuter ปี 2017 นะครับ คันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ อยู่ระหว่างการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคันนี้นะครับอยู่ระหว่างการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับ Toyota Commuter ปี 2017 คันนี้นะครับภายในค่อนข้างสวยนะครับเบาะ VIP 3แถว 9 ที่นั่งนะครับ หลังคาปูแปะมาให้เรียบร้อยนะครับ มีลำโพงให้ด้วยนะครับคันนี้ราคา 699,000 บาทนะครับ อยู่ระหว่างการจัดไฟแนนซ์รอผลอนุมัตินะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัวปี 2017 นะครับ คันนี้เบาะภายใน 3 แถวนะครับ 9 ที่นั่งนะครับ เบาะ VIP นะครับ คันนี้อนุมัติแล้วนะครับ รอส่งมอบให้กับนะครับคุณลูกค้านะครับ รอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับสำหรับ Toyota Commuter ปี 2017 คันนี้ นะครับ ก็นะครับเบิกรถนะครับบอกเบิกรถมานะครับ เก็บสภาพให้นะครับ เก็บรายละเอียดให้นะครับ ก่อนที่จะทำการส่งมอบนะครับสำหรับรถตู้ Toyota Commuter ปี 2017 คันนี้นะครับถัดออกมานะครับคันนี้ก็เป็นToyota Commuter นะครับ 2.5 นะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2005 ปี 2011 นะครับคันนี้ เบาะ VIP นะครับทรงแม็กกี้เมาส์นะครับเกือบทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะครับก็รอส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับรอส่งมอบอีกหนึ่งคันสำหรับปี 2011 นะครับก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจแบรนด์เพชรยนต์นะครับแล้วก็นะครับเลือกให้ผมมาเพชรยนต์เข้าไปดูแลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เพิ่งรีวิวไป เมื่อวันอังคารนะครับเมื่อวันจันทร์นะครับเมื่อวันจันทร์คันนี้เป็น Toyota Commuter ปี 2017 นะครับเบาะภายใน 4 แถว สเปคป้ายแดงนะครับสเปคป้ายแดงสเปค Toyota เลยนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองราคา 689,000 บาทนะครับเบาะภายใน 4 แถวใครหาอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับรถสวยรถเดิมนะครับแล้วก็นะครับถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Commuter นะครับปี 2019.20 นะครับในโทนสีขาวนะครับคันนี้ก็กึ่ง VIP นะครับได้เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับคันนี้นะครับก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ไว้วางใจในแบรนด์ของเพชรยนต์นะครับแล้วก็นะครับเลือกใช้แบรนด์เพชรยนต์นะครับคันนี้ก็เป็นกึ่ง VIP นะครับสำหรับ Toyota Commuter นะครับ 3.0 ปี 2019 จดปี 2020 คันนี้นะครับหน้าก็เป็นในส่วนของ หน้าเวนจูรี่นะครับตัวนี้เป็นหน้าเวนจูรี่นะครับโมเดลปี 2019 นะครับคันนี้ก็จะได้ในส่วนของออปชั่นพิเศษนะครับสำหรับปี 2019 นะครับจะมีในส่วนของระบบ THC นะครับ TRC หรือ THC ผมจำไม่แน่ใจนะครับเป็นระบบกันลื่นนะครับที่ตัวปี 2019 เนี่ยนะครับเติมเข้ามาในส่วนของออปชั่นนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของทางออกฉุกเฉินนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับที่อยู่ในห้องโดยสารด้านหน้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทางก็เป็นในส่วนของด้านซ้ายนะครับที่อยู่ในท้ายห้องโดยสารนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณ FC นะครับทุกๆคนเลยนะครับคันนี้ก็เพิ่งจะรีวิวไปเมื่อสักครู่นะครับคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้รถเข้าใหม่ยังไม่ติดจองนะครับคันนี้เบาะภายใน VIP ตัวใหญ่ๆนะครับไมล์100,000ราคา 745,000นะครับเกียร์ออโต้ไมล์100,000นะครับราคา 745,000นะครับรถเข้ามานะครับปรับสภาพทันทีนะครับปรับสภาพทันทีเนื่องจากรถไม่มีเก็บงานชิ้นใหญ่นะครับรถไม่มีเก็บงานชิ้นใหญ่เลยนะครับรถเข้ามาสวยเลยนะครับสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ปี 2017 นะครับปี 2017 นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับเวลาเรา service นะครับเวลาเราปรับสภาพหรือว่าเวลาเราชงรถเนี่ยนะครับเราชงกันแบบนี้เลยนะครับล้อทุกล้อถอดออกมาเนี่ยนะครับเหลือแต่ในส่วนของซุ้มเปล่าๆเนี่ยแบบนี้เลยนะครับนี่คือทีมงานที่ปรับสภาพนะครับชงรถนะครับของบริษัทยนต์เรานะครับในส่วนของรายละเอียดการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับเราเก็บงานกันแบบนี้นะครับดูเลยนะครับมีแต่ในส่วนของซุ้มล้อนะครับล้างทำความสะอาดถ้ารถมันตะแคงได้เนี่ยนะครับรับรองว่าทำแน่นอนนะครับถ้าจับรถมันตะแคงได้เนี่ยรับรองว่าทำแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับเราตั้งในส่วนของนะครับ ขึ้นขาแบบนี้เลยนะครับถอดแล้วออกขึ้นขาแบบนี้เลยนะครับรถทุกคันนะครับรถทุกคันเราปรับสภาพกันแบบนี้นะครับรถทุกคันเราปรับสภาพกันแบบนี้ เราดูแลกันแบบนี้นะครับ เรา ชงกันแบบนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับฝ่าย service นะครับหลังบ้านนะครับของบริษัทยนต์เรานะครับ นี่คือทีมงานหลังบ้านของบริษัทยนต์เรานะครับ ดูแลในส่วนของนะครับรายละเอียดของรถนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโซนเปียกนะครับโซนเปียกแล้วก็นี่คือรถที่มีการปรับสภาพชงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังมีในส่วนของรถตู้นะครับที่ให้กับ FC ลูกค้านะครับ ได้เลือกจองเลือกซื้อกันอีกประมาณนะครับรวมๆ 7-8 คันนะครับ เป็นตัวปี 2017 นะครับซะส่วนมากนะครับ นี่ก็กำลัง ขึ้นห้อยนะครับกำลังขึ้นห้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับ ตั้งศูนย์ส่งล้อให้นะครับ นี่คือบริการฝ่าย service นะครับ มีห้อยนะครับให้นะครับ มีห้อยให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของนิสสันนาวาร่านะครับกำลังจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของน้ำมันเกียร์นะครับ เช็คในส่วนของของเหลวต่างๆนะครับ แล้วก็ ทำการตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ฝั่งโซน service นะครับที่อยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับของสำนักงานใหญ่บริษัทยนต์เรานะครับ นี่ก็คือรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ นี่คือรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับคันไหนที่ยังไม่ติดจองนะครับ ก็นะครับรอนะครับรอที่จะขับออกไปจอดตั้งในโซนจุดที่รถพร้อมขายนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับของบริษัทยนต์เรานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องหมัดรถสวยคัดเกรดไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีรถตู้ใหม่ๆเข้ามานะครับ จะอัปเดตให้กับ FC ได้รับชมกันอย่างเรื่อยๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ ใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับ หรือว่ารถมือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ รถ PPV รถตู้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 082510 นะครับ 4405 นะครับ เบอร์นี้โทรหาผมได้เลยนะครับ แอดไลน์ผมได้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศในส่วนของโซน service ที่อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแบบพี่จนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ